ค่ะสวัสดีค่ะ FC ของอิ๋วชวนปลูกทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันตอนเย็นๆค่ำๆสักหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าเก็บของ เตรียมไปขายพรุ่งนี้ ค่ำเสร็จค่ำไปหน่อยนึงนะคะ ยังไม่เสร็จทั้งหมดเหลือผักกาดกวางตุ้งดอก เสร็จนี่จะไปเก็บต่อนะคะ กลัวแสงจะไม่พอ พอดีว่ามี FC ของอิ๋ว ทักเข้ามาถามนะคะว่า เห็นพี่อิ๋วปลูกผักแล้วอยากจะปลูกบ้าง เพราะว่าไม่มีรายได้ อยากจะปลูก แต่ว่าอยากจะรู้ว่าพี่อิ๋วมี รายได้แต่ละวันประมาณเท่าไหร่ มากพอที่หนูจะทำตามแล้วก็หนูจะเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้ไหม พี่ช่วยบอกหนูหน่อยสิประมาณนี้นะคะ พอดีว่า เก็บได้วันนี้ได้หลากหลายพอสมควรนะคะ ก็เลยจะเอามา ชี้แจง แล้วก็ บอกรายละเอียดว่าแต่ละวันอิ๋วเก็บอะไรได้บ้างนะคะ แล้วพอที่จะให้น้องๆหรือพี่ๆทำตามได้ไหม คนที่ อยู่ว่างๆไม่มีงานทำอยากจะมีรายได้ประมาณนี้นะคะ ดูเพื่อจะได้เกิดแรงบันดาลใจหรือว่า เกิดจะมี ความคิด ที่อยากจะช่วยตัวเองสร้างรายได้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีงานประจำทำเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกที่มีงานประจำอยากมีรายได้เสริมก็ ดูแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ยังไม่แนะนำให้ ลาออกจากงานแล้วมาทำตามนะ เพราะว่า งานนี้เนี่ยต้องอาศัยใจรักแล้วก็ขยันมากๆเลยนะคะ ถึงจะทำได้ ขั้นแรกก็ลองปลูกเล็กๆน้อยๆใส่กระถางอะไรก่อนนะคะ ทดสอบตัวเองทั้ง3ฤดูก่อน ร้อนฝนหนาว การปลูกจะ และการดูแลจะแตกต่างกันออกไปนะคะ โอเคค่ะ มาเข้าเรื่องของเราเลย วันนี้พี่อิ๋วเก็บอะไรได้บ้างดูกันนะคะ อันนี้ผักของเราของเรานี่คือเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ แต่ว่าไม่ใช่แบบว่า ปฏิเสธเคมีไม่ใช่นะคะ เคมีมีเคมี แต่ว่าไม่เน้นฉีดยาฆ่าแมลงไม่เน้นฉีดฮอร์โมนอะไรประมาณนี้นะคะ คือใช้แบบว่าธรรมชาติแล้วก็โบราณที่สุด เนื่องจากว่าตัวอิ๋วแพ้สารเคมีนะคะ ก็ถ้าไม่จำเป็นไม่มันเคี่ยวจริงๆ เอาไม่อยู่จริงๆอิ๋วจะไม่ฉีดนะคะ อันนี้ดูไปด้วยกัน จะเห็นได้ว่าอย่างแรกเลยดูมะเขืออิ๋วสิ นี่ปลอดสาร 100% นะคะ ได้ลูกประมาณนี้ และไอ้ที่ผิวไม่สวยนี่ก็คือช่วงนี้ลมแรงมากนะคะ ลมแรงมาก ใบเขาเสียดสีกับลูก แล้วก็ผิวเขาก็เลยจะเสียนะคะ แต่ว่าข้างในไม่มีปัญหานะคะ หวานกรอบอร่อยเหมือนเดิม อันนี้คือเป็นมะเขือที่แบบว่ามีอายุ1 ปีแล้วนะคะ อยู่ใกล้จะได้ต้องทำสาวให้เขาแล้ว ช่วงนี้อยู่ส่งอยู่ราคา ถ้าส่งขายต่อก็โลละ20 บาทนะคะ แต่ถ้า นั่งขายเองอยู่ก็จะทำใส่จานจานละ10 บาทนะคะ อยู่ในนี้ก็จะประมาณ4 กิโล 4 โลก็ ถ้าขายส่งก็จะประมาณ80 บาท ถ้าขายเองก็ประมาณ ได้ น่าจะ10 ถึง 12 จานนะคะ คือเราขายส่งก็แบ่งกำไรกันนะคะ นิดๆหน่อยๆเนาะ อันนี้สำหรับมะเขือนะ อันนี้สำหรับพริกช่วงนี้ลงราคามาแล้วนะคะ ไปขายเมื่อเช้านี้โลละ90 บาทแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้จะโลละ100 120 130 หรือ ไล่ไปถึง ไปแตะระดับ200ก็มีนะคะสำหรับพริกขาวพริกกะเหรี่ยงนะคะ แต่ส่วนมากแล้วอิวจะ ถึงจะโลละ90 70ลดลงมาอิวจะไม่เป็นปัญหาเพราะเราจะเอาใส่จานขายนะคะ จะเฉลี่ยอยู่ที่โลละ100 บาท ถ้าใส่จานขายนะคะ ก็ประมาณอีกมือหนึ่งอีกประมาณอย่างนี้นะคะ ถ้าขายส่งก็ยกไปเลยโลละ90อยู่ในนี้ก็จะประมาณ2 กิโลนะคะ อันนี้4 โล อันนี้2 โล เป็นเท่าไหร่แล้วคะ <laughs> ดูเอาจะได้เกิดแรงบันดาลใจนะคะ ทำไม่เยอะอย่างละนิดอย่างละหน่อย เก็บอย่างละ40 บาท 50 บาท อะไรประมาณนี้ 20 บาทยังมีนี่อย่างผักขมนี่นะคะ ผักขมนี่เป็นวัชพืชในแปลงค่ะ เราเก็บออกมา อิวไปขาย ทำเป็นถุงถุงละ10 บาทนะคะ ได้ อันนี้ประมาณนี้จะ5 บาทเนาะ ก็ ทั้งหมดนี่น่าจะประมาณ30 บาทในตะกร้าเนี่ยค่ะ นี่ ประมาณนี้นะคะสำหรับวัชพืชในแปลงไม่ได้ตั้งใจปลูก แต่บางทีเขาติดมา กับปุ๋ย แล้วก็ที่ร่วงโรยอยู่ตามธรรมชาติในแปลงนะคะ เวลารดน้ำมีรดกระจายไปทั่วให้หมดเลย แล้วพวกนี้เขาจะขึ้นมาด้วยนะคะ อันนี้ส่วนอันนี้เป็นผักชีลาว ผักชีลาวอีกก็ทำขายกำละ5 บาทนะคะ ผักชีจีนก็เหมือนกันกำละ5 บาท ถ้าเขามารับไปขายต่อเรา ก็ส่ง4 บาท 4 กรัม50 บาทนะคะ นี่อันนี้ก็ได้หลายสิบแล้วเนาะอันนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราก็มารวมกันอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวนี้ฟักทองอ่อนนะคะ ฟักทองอ่อนจะแยกขาย ถ้าเป็นรุ่นนี้รุ่นลูกใหญ่อย่างนี้ก็จะ3 ลูก20 บาทนะคะ นี่ก็ได้เยอะอยู่ แล้วก็ส่วนลูกเล็กก็จะประมาณลูกละบาทนะคะ หรือ12 ลูก10 บาทประมาณนี้นะคะ ใส่จานขายเนาะ แล้วก็ อันนี้บวบถ้าไซส์นี้อิ๋วจะขายเป็นลูกละ10 บาทนี่ ถ้าเล็กลงมาก็จะลูกละ5 บาทเนาะ ประมาณนี้นะคะได้หลายสิบแล้วนะเนี่ย1 2 3 4 5อันนี้ตะกร้านี้ก็เกือบ100แล้วเนาะ ส่วนกวางตุ้งนี่ กวางตุ้งนี่อิ๋วมีแนะนำพันธุ์นะคะมีเข้าไปดูในวิดีโอ ก่อนหน้านี้ของอิ๋วได้อิ๋วแนะนำพันธุ์ที่ตลาดต้องการไปนะคะอันนี้จะเป็นรุ่นแบบใบเขียว ใบเขียวก้านอวบใหญ่นะคะน่ากินมาก เนี่ย อันนี้ต้องรีบปลูกนะคะเพื่อนๆถ้าจะปลูกอย่าให้เกิน อย่าให้ถึง เนี่ยภายในเดือนนี้ค่ะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ ให้ทันปลูกให้ทันเพราะว่าหลังจากนี้ไปแล้วพอเข้าหน้าร้อนแล้วไอ้พวกไอ้หมัดตัวดำๆอะค่ะเขาจะมากินใบ ใบจะพุนหมดเลยจะไม่ค่อยสวยนะคะปลูกได้แต่ไม่ค่อยสวยแล้วก็ต้นจะไม่ได้อวบแบบหน้าหนาวนะคะแต่ว่า ถ้าใครทำได้ก็จะขายดีมากๆค่ะอันนี้อยู่อีกสวนหนึ่งยายกำลังเก็บอยู่เดี๋ยวเอามาเพิ่มเติมนะคะอันนี้เราก็ทำไปขายกำละ10 บาทเนี่ยค่ะเพื่อนๆมันจะมีอีกพันหนึ่งมันจะใบจะไม่เขียวมันแบบนี้นะคะอันนั้น ถ้าไปวางเทียบกันแล้วตัวนี้จะขายดีกว่านะคะ อีกตัวหนึ่งนี่เป็นไข่เป็ด ไข่เป็ดที่จริง เอาไปขายปลีกมันจะลูกละ5 บาทนะคะ ลูกละ5 บาท9 ลูก40 บาทจะใส่เป็นถุง9 ลูกถุงละ40 บาทนะคะจะเก็บได้วันละนิดละหน่อยค่ะของคุณตาเก็บให้ ช่วงนี้มีปัญหาอิวทำบ่อให้เขาลอยน้ำรู้สึกตาบอกว่ามันจะลงไปไข่ในน้ำซะแล้วต้องไปงมหาเอาโอ้แย่เลยแบบนี้ คงต้องแก้ปัญหากันอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าไข่หายบางทีอีกามาขโมยหรือว่าอีกแง่หนึ่งก็คือไข่ในน้ำที่เราหาไม่เจอนะคะ เป็นปัญหามากเลยเซ็งมาก คุณตาพรุ่งนี้คุณตาจะไปงมดูแล้วเพราะว่า มันเคยได้เท่าวันละ 4-5 ฟองมันก็ลดลงนะคะ มันหายไปซึ่งปกติแล้วถ้าเขาเคยไข่แล้วเขาก็จะไข่ต่อเนื่องนะคะ เป็นอันว่าสินค้าทั้งหมดนี่มะเขือเทศลูกท้อของอยู่ เต็มสวนเลยแต่ยังไม่สุกนะคะ เนื่องจากว่าอากาศหนาวนี่จะสุกช้านิดนึง แต่ว่าก็ทยอยออกไปอย่างนี้แล้ว ก็ดีเหมือนกันแบบไม่ต้องเอาไปชนกับคนอื่นเขามะเขือเทศสีดาช่วงนี้นะ น่าจะอยู่ที่โลละ10 บาท อิ๋วยังไม่อยากให้เขาสุกพร้อมๆช่วงนี้หรอกเพราะว่าราคาตกอย่างแรงเลยนะคะจำไว้เลยนะคะเพื่อนๆมะเขือเทศฤดูนี้ ต้นหนาว ปลายฝนต้นหนาวนี่จะยังแพงแบบแพงมโหฬารแต่ คาดกันแค่อาทิตย์2 อาทิตย์เนี่ยช่วงนี้ลงมาแบบว่าถึงโลละ10 บาทเลยล่ะ แบบลงแบบน่าตกใจเลยค่ะถ้าเราปลูกแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเราจะเจ็บตัวค่ะเพื่อนๆเกษตรผสมผสานนี่ดีที่สุดเลยเพราะว่าอย่างมะเขือเทศลงราคาแต่ว่าอันอื่นยังอยู่เราก็จะได้ตัวอื่นเสริมกันไปเพื่อนๆก็จะไม่ต้องซีเรียสอิวไม่ซีเรียสเลยเรื่องราคานะคะ ถ้าเกิดว่าถูกเราก็ขายถูกๆไปก็ไม่เป็นไรของเราเองเราไม่ได้ไปรับเขานะคะ โอเคสินค้าที่เห็นอยู่นี่อย่างละ5 บาท10 บาท นิดๆหน่อยๆเนี่ยอิวคำนวณดูแล้วเฉลี่ยที่ไปขายทุกวันนี้ประมาณอยู่ได้ราคาอยู่ที่ประมาณ 400-500 บาทนะคะ ประมาณนี้เลยจะมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ว่า ความขยันเก็บ อย่างตัวเนี้ยอย่างฟักทองลูกใหญ่อิวก็ไม่ได้เก็บแล้วก็ มะนาวหรือมะกออิวก็ไม่ได้เก็บนะคะถ้าเกิดว่ามี งานในสวนไม่ยุ่งมากตามเก็บทุกอย่างทั้งบวบงู แล้วก็ถั่วพูอ๋อบวบงูถั่วพูยังไม่ได้เดินไปเลยในสวนนั้นค่ะเราก็จะได้เพิ่มเข้ามาอีกนะคะอันนี้คือไขข้อข้องใจของคุณน้อง FC ไปนะคะสรุปคือพี่อิ๋วได้เฉลี่ยวันหนึ่งอยู่ที่ 400-500 บาทอยู่ที่ความขยันของตัวเองกับแม่กับพ่อนะคะ เพราะว่าสองผู้เฒ่าจะช่วยเก็บในตอนเย็นนะคะบางทีก็ทำงานเพลินแล้วก็เก็บช้า อ๋อลืมไอ้มีกะเพราด้วยนี่คะ กะเพราลูกค้ากะเพรานี่ลูกค้าสั่งทุกวันเลยค่ะวันละ50 บาทเนี่ยเห็นไหม เป็นพืชที่แบบว่าน่าลงทุนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆลงทุนแค่ครั้งเดียวเราบำรุงอย่างเดียวค่ะพอตัดแล้วเขาก็จะงอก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 ออกมาเงี้ยเราไม่ต้องเหนื่อยเท่าผักแปลงนะคะไอ้อย่างพวกนี้อิวเรียกผักแปลงพอเก็บแล้วก็หมดรุ่นก็จบมันไปแล้วก็รื้อปลูกใหม่อย่างเงี้ยมันจะเหนื่อยนะคะแต่พวกกะเพราโหระพาใบแมงลักอะไรพวกเนี้ยเราลงทุนแค่ครั้งเดียวแล้วก็ตัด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 จนกว่าเขาจะแก่เฒ่าแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนรุ่นใหม่นะคะ ก็ อยู่ที่ว่าใครเนื้อที่มากน้อยไม่สำคัญอยู่ที่ว่าเราสามารถดูแลได้ทั่วถึงไหมนะคะเพื่อนๆดูน้ำเป็นหลักก่อนนะคะถ้าจะลงทุนทำการเกษตร ลองลากสายยางก่อนค่ะสายยางเราถึงตรงไหนให้ปลูกถึงแค่ตรงนั้นนะคะอย่าคิดว่าปลูกไปใกล้ๆนู่นเดี๋ยวหิ้วใส่ถังไปรดเอาอะไรเงี้ยอย่าทำอย่างนั้นเพราะอิวเคยแล้วมันไม่ได้ผลนะคะมันถูกจังหวะที่เราขี้เกียจเรารีบเร่งเราเหนื่อยเราล้าเราไปไม่ถึง ไอตัวไกลๆนั้นศัตรูจะมาเลยค่ะ อย่างแรกก็คือเพี้ยเลย ถ้าน้ำเราไม่ถึงเพี้ยจะมา เพื่อนๆจำไว้เลยนะคะ ลากสายยางไปถึงตรงไหนให้ปลูกถึงแค่ตรงนั้นนะคะ ถ้าอยากขยันต่อ ไกลไปอีกก็ค่อยต่อสายยางไปนะคะ อย่างนั้นอะ เอาเราสะดวกนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำไม่ถึงศัตรูหัวใจเราจะเยอะมาก เขาจะมากับความแห้งแล้งนะคะ ถ้าน้ำอยู่ทั่วถึงปลูกอะไรยังไงก็งามนะคะ ส่วนการเคล็ดลับการดูแลอะไรเงี้ยก็ค่อยติดตามอิ๋วไป เดี๋ยวอิ๋วจะมีวิธีมีเคล็ดลับอะไรมานำเสนอแล้วเราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าหาว่าอวดเลยนะคะคือแบบว่า FC อยากจะรู้ว่าวันๆพี่อิ๋วได้อะไรยังไงเห็นปลูกอย่างละนิดละหน่อยเองอะไรเงี้ยค่ะอิ๋วก็เอามาไขข้อข้องใจ ให้ทุกคนได้รับทราบนะคะเผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจ สำหรับท่านที่มีงานทำอยู่แล้ว อย่าเพิ่งคิดกระโดดลงมานะคะ ให้ลองทั้ง3ฤดูก่อน ให้เรารู้สึกว่าเราทำได้เราขยันพอ ค่อยคิดทำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า อยู่บ้านเฉยๆไม่มีรายได้อิ๋วสนับสนุนเลยค่ะ ลงมือเลย ขอแค่ใจอย่างเดียวเลยค่ะ ใจรักแล้วก็ขยันทำได้เลยแล้วไม่ต้องห่วงตลาดนะคะ ตลาดเนี่ยพอเราปลูกได้งามเนี่ยตลาดจะวิ่งมาหาเราเองค่ะเพื่อนไม่ต้องซีเรียสเลย ถ้าปลูกในสวนหรือข้างบ้านหรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวมันต้องมีคนเดินมาเห็นเดินมาเจอ เขาเห็นว่าเราปลูกอะไรยังไงเนี่ยเขารู้ที่มาที่ไปเขายิ่งอยากกินด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นปากต่อปาก หรือถ้าเราอยู่ไกลชุมชนแล้วก็เอาใส่ถุงหิ้วไปเลยค่ะ ตามหมู่บ้าน แป๊บเดียวกำละ5 บาท10 บาท แป๊บเดียวหมดเชื่ออิ๋วนะคะ อย่า นอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา จากอิ๋วชวนปลูกค่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ